บ้านตาลเซียน อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี เป็นอีกหนึ่งทำเลที่ตั้งของชนชาติที่ถูกกวาดต้อน อพยพมาในยุคสร้างบ้านแปลงเมือง สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ลาวแง้วเป็นกลุ่มคนลาวที่มีสำเนียงพูดแบบทางหลวงพระบาง ซึ่งแตกต่างไปจากสำเนียงทางเวียงจันทร์ แต่อพยพมาในคราวเดียวกัน เป็นกลุ่มคนลาวที่มีจำนวนไม่มากนัก เมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มพวน กลุ่มครั่ง หรือกลุ่มเวียง ลาวแง้วตั้งถิ่นฐานอยู่แทรกประปนอยู่ในชุมชนต่างๆ ไม่ได้เป็นกลุ่มใหญ่ คนทั่วไปจึงไม่รู้จักกลุ่มคนที่ถูกเรียกว่าลาวแง้วมากนัก
ลาวแง้วเท่าที่ทราบนะเขาบอกว่า มาอพยพมาจากประเทศลาว เขาเล่ากันมานะ จากประเทศลาว เวียงจันทร์ ตอนหลังก็มา แตกสลายก็ ไปทำมาหากิน ที่ จังหวัดเลยบ้าง จังหวัดใกล้เคียงบ้างจน หลังๆก็กลายเป็นไม่ใช่แง้วแล้วทีหลังเขาบอกว่าจะเป็นลาวตาเซียนแล้ว แง้วก็อาจจะลืมลางไป แต่ก็ยังเรียกต้นขั้วอยู่ว่าเป็นลาวแง้ว
ด้วยวิถีชีวิตวัฒนธรรมของลาวแง้วมีความละม้ายคล้ายคลึงกับไทยที่เป็นสังคมเกษตร และประเพณีวัฒนธรรมอันอิงอยู่กับพุทธศาสนา จึงเกิดความผสมผสานกันจนแทบจะแยกกันไม่ออก นอกจากภาษา
แล้วมื่ออื่นผู้ใดห้าคนมาขึ้นนะมันโยงขึ้นได้บ่
เนี่ยบอกตะแกะมันก็ยังบ่ได้คุยกันนะเดี๋ยวเสือกให้ตะแกะไปซื้อ
หรือห้าคนก่อน
เออเดี๋ยว
มันที่ซื้อมาเปล่า
ทุกวันนี้ภาษาของลาวแง้วมีพูดกันน้อยลง แม้แต่ในครอบครัวก็แทบจะไม่ได้พูดกัน นับเนื่องมาจากระบบการศึกษาจากรัฐไทยที่ไม่ส่งเสริมภาษาถิ่น ก็ยิ่งทำให้ภาษาลาวแง้วหดหายไปทุกขณะ
ว่าเด็กมันมาโรงเรียนนะ ก็ มันมาโรงเรียนทีนี้เดี๋ยวนี้เด็กมันไม่เหมือนแต่เก่าอ่ะแต่เก่าผมมาโรงเรียนเนี่ยพอกลับไปบ้านผมก็พูดภาษาลาวกับพ่อกับแม่ เดี๋ยวนี้เด็กมันมาโรงเรียนเนี่ยมันก็เป็นไทยแต่เล็กมาเลยเดี๋ยวนี้เด็กมันไม่คุยแล้วทีเนี้ย ผมก็คิดไปคิดมาเด็กมันมาโรงเรียนเนี่ยมันจะพูดภาษาไทยทางนั้นเลย
นอกจากภาษาแง้วที่ยังหลงเหลือบ่งบอกถึงอัตลักษณ์ความเป็นลาวแง้วแล้ว ประเพณีทำบุญพาข้าวแจกในช่วงเข้าพรรษา ก็เป็นประเพณีที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษชาวแง้วที่ทำกันในวันขึ้น15ค่ำเดือน10นอกจากทำบุญในตอนเช้าแล้ว ชาวบ้านจะกลับมาที่วัดอีกครั้งพร้อมสำรับอาหารคาวหวานเพื่อถวายเพล หลังจากนั้นพระฉันแล้วจะนำอาหารที่เหลือไปไหว้บรรพบุรุษเพื่อแสดงความกตัญญูกตเวที
ก็เป็นลูกศิษย์ตัวเนาะกินไปห้าไปเป็นหยัง ได้สร้างไปตัว แต่ทูบอะทูบ
วิถีวัฒนธรรมของชนกลุ่มลาวแง้วที่กระจัดกระจายอยู่ในพื้นที่ท้องทุ่งภาคกลางกำลังถูกกลืนหายไปกับกระแสการรวมชาติให้มีความเป็นไทยในแบบเดียวกัน และนั่นจะทำให้ความหลากหลายทางชาติพันธุ์บนผืนแผ่นดินนี้หดหายไปทุกขณะ